千古纵心愿，执手共对。
เก็บไว้เป็นที่ระลึกเถอะ หลัน
นี่เป็นปิ่นของท่านแม่นี่
ก่อนที่จะรื้อโถงหมิงหลันข้าได้ไปมาครั้งหนึ่งข้าเร่งไปทันตอนที่พวกเขาขนย้ายของพอดีเพียงแต่น่าเสียดายที่แย่งมาได้ชิ้นเดียวนี้
นี่มือเท้าคล่องแคล่วกันหน่อย เจ้ามาดูอะไรตรงนี้ นี่เป็นที่ที่เจ้าสมควรมาเหรอ รีบไปซะ
นี่เป็นของของแม่ใหญ่กู้ทั้งนั้น
เกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วย รีบไปสิ
ก็ไม่ง่ายเช่นกัน ตอนนั้นท่านยังเป็นแค่เด็กน้อย เช่นนั้นขอบคุณพี่สามมาก พี่สามไม่ต้องไปส่งหรอก วันหน้าข้าจะรอผลงานคัดลอกชิ้นเอกของท่าน
รอคัดลอกเสร็จแล้วจะต้องเอาภาพของท่านปู่และภาพคัดลอกส่งไปที่สวนไห่ถังแน่นอนตอนนั้นขอให้น้องเจ็ดช่วยชี้แนะด้วย
อืม ท่านพ่อ
อืม
ท่านพ่อ
เมื่อครู่ข้าได้ยินพวกเจ้าพูดว่าภาพของท่านปู่เหรอ
อ๋อข้าเอาภาพของท่านปู่มอบให้ท่านพี่เป็นของขวัญน่ะ
ใครอนุญาตให้เจ้ามอบให้เขาล่ะ มอบภาพให้คนอื่นได้ตามใจชอบเหรอ
พี่สามก็เป็นลูกหลานจวนสกุลหลัวเหมือนกันเขาเลื่อมใสภาพวาดของท่านปู่ข้ามอบให้เขาไปคัดลอกมีตรงไหนไม่เหมาะสมกัน
พ่อบ้านไป
อ๋อ
เอาภาพวาดไปเก็บ
อ๋อขอรับ
ช้าก่อน ท่านพ่อภาพวาดนี้ท่านย่ามอบให้ข้าแม้จะเป็นท่านพ่อก็เอาไปตามใจชอบไม่ได้
หลัวอีหนิง เจ้าระวังคำพูดของเจ้าบ้าง อย่าคิดว่ามีท่านย่าคอยปกป้องแล้วข้าจะไม่กล้าลงโทษเจ้านะ ยืนนิ่งทำไมเอาภาพไปเก็บ
ขอรับ
ท่านพ่อเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับน้องเจ็ดข้าเองที่รบเร้าขอยืมภาพจากนาง
เจ้าหุบปากเถอะ
ท่านพ่อจัดการไม่ยุติธรรมอีหนิงไม่ยอมรับ
ข้าต่างหากที่เป็นเจ้าบ้านสกุลหลัวเจ้าจะฝ่าฝืนกฎเหรอ
ท่านพ่อ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับอีหนิงข้าผิดเอง ท่านจะลงโทษก็ลงโทษข้าเถอะ
นายท่านรอง ผู้ตรวจการหลิวน่าจะรอท่านอยู่ที่ร้านสุราลิ่วเหอนะขอรับ
ลูกอกตัญญู
แหมอย่าว่างุนงี้เลยนี่คุณหนูเจ็ดรูปภาพนี้บ่าวขอเก็บไว้ก่อนนะขอรับท่านก็อย่าโกรธไปเลยตอนนี้นายท่านรองกำลังอารมณ์ขึ้นอยู่นะ
รบกวนพ่อบ้านไปแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ ขอรับ